MRE Thai อาหารพร้อมทานรสกะเพราไก่ นะครับ ข้างในจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ในซองก็จะมีกะเพราไก่นะครับ เป็นอาหารพร้อมทาน พร้อมทานในพื้นที่อ่าข้าวหอมมะลินะครับ ข้าวหอมมะลิ ไทยนะครับ อ่า แล้วก็เอาน้ำเปล่าใส่ ใส่ไปในนี้ พอต้มน้ำต้มข้าวก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ อ่า นี่ข้าวหอมมะลินะครับ สุกแล้วเห็นไหม เอามา อืมหอม หอมนะครับ หอม อุ่นๆเลย นะครับ แล้วเปิดกะเพราไก่ นี่ กะเพราไก่ นี่เห็นไหม นี่กะเพราไก่นะครับ แล้วเราก็มาใส่ในนี้ แล้วเราก็กิน เห็นไหม MRE Thai อาหารพร้อมทานรสกะเพราไก่ นะครับ ครับ วันนี้เราก็มาดูอาหาร MRE Thai นะครับ เป็นกะเพรารสกะเพราไก่นะครับกะเพราไก่ ตรงนี้จะใช้น้ำแค่ขวดเดียวนะครับ ในการทำอาหาร คือกินได้เลยครับ เป็นอาหารพร้อมกินได้เลยนะครับ ข้างในจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ในซองก็จะมีกะเพราไก่นะครับ เป็นอาหารพร้อมทาน พร้อมทานในพื้นที่อ่าผัดเกิดภัยพิบัติน้ำท่วม แผ่นดินไหว หรือในพื้นที่รบสงครามพวกนี้กินได้หมดนะครับ คือพกอันเดียวไป คุณสามารถอยู่ได้ หนึ่งถึงสอง มื้อนะครับ ตัวนี้ ก็เป็นพกง่ายๆของ FrankFood นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่า อาหารตัวนี้จะเป็นยังไงนะครับ มาดูกัน อู MRE Thai นะครับ รสกะเพราไก่พร้อมทานนะครับ อุปกรณ์มีอะไรบ้าง แก้วน้ำนะครับ น้ำขวดหนึ่งนะครับ ช้อนนะครับ อ่ะว่าจะเป็นยังไง เรามาแกะดูกันเลยนะครับ ว่าลักษณะของกะเพราไก่พร้อมทานเป็นยังไง มันพร้อมข้าวจริงไหม นี่นะครับ อืม เนี่ย มาดูกันนะครับ ว่ารสชาติ เป็นไงนะครับ มีอะไรบ้าง กะเพราไก่ ข้าวหอมมะลินะครับ ข้าวหอมมะลิ เวเฟอร์นะครับ โอวัลตินนะครับ ถุงร้อนนะครับถุงร้อนขนาดสี่สิบซีซีสองถุงนะครับ เห็นไหม เนี่ยมีสองถุง อ่า ระหว่างเนี้ย แล้วก็ถุงนะครับ ถุง ถุงใส่น้ำตรงนี้ถุงใส่น้ำนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะใส่กันยังไงนะครับ ไทยนะครับ อ่า นะครับ MRE Thai นะครับ อย่างแรกคุณมีถุงถุงใส่นี่นะครับอ่าคุณใส่น้ำนะครับ คุณใส่น้ำไปก่อน คุณใส่น้ำลงถุงนี้นะครับ อ่าใส่ให้เยอะที่สุด เนี่ยนะครับเห็นไหม ใส่เนี่ยนะครับใส่ ปุ๊บ ปิดถุง นะครับปิดถุง ปิดถุงอย่างนี้ นะครับ อ่าไล่อากาศออกก่อนนะครับ ไล่อากาศออกก่อน อืม ปิดถุง เราจะทำน้ำร้อนนะครับ เราจะทำน้ำร้อนปุ๊บ คุณก็แกะตัวถุงร้อนนะครับถุงร้อน ถุงร้อนออกมานะครับสนใจสั่งถุงร้อนได้ใต้คลิปนะครับใต้คลิป ใต้คลิปนี้นะครับใต้คลิปนี้ แล้วคุณก็มาเปิดอย่างนี้นะครับปุ๊บเอาถุงร้อนใส่ถุงถุงเดิมนะครับถุงเดิมอย่างนี้ แล้วก็เอา กะเพราไก่ใส่ไปในนี้นะครับ แล้วก็เอาน้ำร้อนเอาเอาน้ำที่เราใส่ถุงใส่ไปในนี้ นะครับ ใส่ไปในนี้นะครับ แล้วก็เอาน้ำใส่น้ำเปล่าใส่นะครับ แล้วก็เอาน้ำเปล่าใส่ ใส่ไปในนี้ อ่า แล้วก็ปิดถุงนะครับปิดถุง ปิดถุงรอสักครู่นะครับปิดถุงรอสักครู่ อ่าปิดถุงรอนะครับตอนนี้เราก็ปิดถุงรอนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามา รอกันว่ารอกันแล้วเราก็กินบัฟเฟอร์ไปด้วยนะครับเราก็รอน้ำเดือดนะครับน้ำต้ม นะครับตรงนี้ รอประมาณสิบนาที นะครับสิบนาทีสิบห้านาทีน้ำจะร้อนนะครับ ตรงนี้ รอน้ำ ต้มนะครับ รอ รอนิดนึงนะครับ เนี่ย รอนิดนึงนะครับ รอให้มัน ร้อน เพียงพอนะครับที่สามารถต้มน้ำ อ่ะเดี๋ยวรอแป๊บนึง นะครับ ตรงนี้เราก็แกะเวเฟอร์กินก่อนนะครับแกะเวเฟอร์กินก่อน แกะเวเฟอร์กินก่อนนะครับอ่า เวเฟอร์รสชาติเป็นยังไงนะครับนี่ อืม นะครับกินทานเล่นรอรอน้ำต้มนะครับรอน้ำต้มนะตอนนี้น้ำ สุกแล้วนะครับอุ่นแล้วนะครับ เราก็ดึงน้ำออกมานะครับน้ำอุ่นๆแล้วเราก็เอานี่ออกมานะครับ เราก็อุ่นอีกนิดนึงนะครับตรงนี้ อ่าอุ่นอีกนิดนึง อ่ารอแป๊บนะครับ แล้วเราก็ มาฉีกข้าวหอมมะลินะครับข้าวหอมมะลิก็ฉีกซองแล้วใส่น้ำรอสิบ สิบถึงสิบห้านาทีนะครับฉีกมาตรงนี้ ข้าวหอมมะลิ นี่นะครับ นี่ข้าวหอมมะลิจะเป็นอย่างนี้นะครับเห็นไหม แล้วเราก็ใส่น้ำที่เราต้มมานะครับ ที่เราต้มมา ปุ๊บ เราก็ใส่น้ำนะครับ อืม ใส่ไป น้ำอุ่นๆนะครับ นี่ใส่ประมาณเต็มซองประมาณนี้นะครับเห็นไหม เต็มซองประมาณนี้ เราปิดฝา แล้วก็เขย่าเขย่านะครับรอ สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับ ว่ามัน มันจะสุกนะครับตรงนี้ อ่า รอนิดนึงนะครับรอนิดนึงอ่า ตอนนี้เราก็สามารถเอา กาแฟ โอวัลตินเรามีแก้วอ่ะหรือว่าเอาเอาโอวัลตินใส่ในซองนี้เลยก็ได้นะครับแต่ผมจะใส่ในแก้วดีกว่า โอวัลตินใส่ในแก้ว อ่า อืม เป็นเครื่องดื่มนะครับแล้วก็เอาน้ำที่เราต้ม มาใส่ในนี้ อ่า อ่าโอเค น้ำที่ต้มมาก็หมุน อืม รอนิดนึงนะครับ อืม เราก็จะได้โอวัลตินนะครับเราจะก็จะได้โอวัลตินแล้วอ่า เติมนะครับคุณก็แกะกล่องตรงนี้แล้วใส่ ตรงนี้นะครับแล้วก็เอาข้าวเข้าไปนี้ใส่เข้าไป ในถุงนะครับแล้วก็ปิดให้มันอุณหภูมิมันร้อนเพิ่มเติมนะครับในการหุงข้าวแล้วอุ่นอาหารนะครับอ่ะ รอแค่รอนะครับ อ่าเรามาดูกัน ข้าวหอมมะลิโอ้โหสุกเลยนะครับนี่เห็นไหม อืม ข้าวหอมมะลิ นี่พะแนงอ่ามาดูกันนะครับ ว่าเป็นไงอู้น้ำร้อน น้ำร้อนก็เทนี่น้ำร้อนที่ใส่ถุงสองไปเราก็เติมไปในนี้ นะครับเห็นไหม นี่ใส่ ร้อนมากนะครับน้ำ ปิดก่อน อ่า นี่นะครับอ่า ข้าวหอมมะลิ สุกๆแล้วเนี่ยสุกแล้วเห็นไหม นี่สิบนาที แล้วเราก็เปิดนะครับอืม พอต้มน้ำต้มข้าวก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้อ่ารอต้มน้ำนะครับต้มน้ำ อืม นะครับดูมันเดือด มันก็จะร้อนมีไอขึ้นอย่างนี้นะครับเราต้มน้ำนะครับ อ่า วันนี้ข้าวหอมมะลินะครับสุกแล้วเห็นไหม เราเปิด เออ เป็นประมาณนี้นะครับเห็นไหมข้าว เนี่ย หอมมา อืมหอมหอมนะครับหอมอุ่นๆเลย นะครับ แล้วเราก็เปิดโรสกะเพราไก่นะครับเห็นไหม แล้วเปิดกะเพราไก่ นี่ กะเพราไก่ นี่เห็นไหม นี่กะเพราไก่นะครับแล้วเราก็มาใส่ในนี้ แล้วเราก็กิน เห็นไหมเนี่ย กะเพราไก่ เนี่ยนี่นะครับอ่า ร้อนๆเลยอร่อย อืม เนี่ย ข้าวไก่ อ่ะ ข้าวไก่นะครับใช่ ไว้ใช้ในพื้นที่ภัยพิบัติหรือว่าน้ำท่วม แผ่นดินไหว นะครับหรือว่าภัยพิบัติสงครามอ่าประมาณนี้ MRE Thai นะครับ MRE Thai นะครับตรงนี้ก็รสกะเพราไก่ อร่อยอร่อยอร่อยนะครับ อืม ให้ดูอร่อย โอเคครับ อืม นี่ อืม ร้อนฮะอืม อืม ครับอร่อย เนี่ย อืม อืมครับข้าวหอมมะลิ